สวัสดีครับ วันนี้เป็นรายการ FA ครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายแดงเดือดนะครับทุกคน สถิติการพบของทั้งสองทีม 5 แมตช์ล่าสุด เป็นแมนยูชนะไป 2 หน เสมอ 1 หน และทีมเราก็ชนะ 2 หนเช่นกัน มาดูฟอร์มของแมนยูก่อนนะทุกคน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 2 แล้วก็ฟอร์มของลิเวอร์พูลทีมเรานั่นเอง ชนะ 4 เสมอ 1 และแล้ว ก็มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่เราตบแมนยูไปแบบ 3 ประตูต่อ 1 พอแล้ว คอยดูนะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปตบแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วก็ได้เป็นคาบ้านยูไนเต็ดตามเคยนะครับ คอยดูนะครับ แมนยูเจอลิเวอร์พูลของแท้ ฮันแน่ ลิเวอร์พูลของแท้